ส่งการบ้านผู้กองเบนซ์ค่ะ เอฟ ที สอง ค่ะ อี พี สี่ ค่ะ ทับห้าสิบ นะคะ ยังเป็นเรื่องของ YouTube อยู่ค่ะ แต่วันนี้เป็นเรื่องของครูโอค่ะ ที่เป็นผู้มาแนะนำความรู้เพิ่มเติมให้กับ youtuber นะคะ นั่นก็คือได้มาบอกรายละเอียดของการที่จะเป็น YouTube นะคะ เราต้องรู้เรื่อง เช่น เรื่องของการเลือกอุปกรณ์นะคะ เริ่มต้นการถ่ายทำแล้วก็การเลือกอุปกรณ์ค่ะ เช่น เราจะต้องเลือกกล้องแบบไหนที่จะเหมาะกับเรา เลือกไมค์แบบไหนที่เหมาะกับเรา แล้วก็อุปกรณ์ที่ผู้ที่เริ่มต้นทำ YouTube นะคะ น่าจะต้องมีนั่นก็คือขาตั้งกล้องค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ คุณครูโอก็ยังบอกอีกว่าวิธีการที่เราจะเข้าไปหลังบ้าน YouTube นะคะ เรียกว่าหลังบ้าน YouTube นะคะ เพื่อเพื่อที่จะเข้าไปดูการตั้งค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้นะคะ แล้วก็ผู้ติดตามหรือว่าการใส่คำค้นหาต่างๆนะคะ ครูโอก็ได้มาแนะนำความรู้ให้กับผู้ที่ต้องการที่จะเอ่อเป็น youtuber ด้วยค่ะ เมื่อเราตัดคลิปแล้วเราถ่ายคลิปแล้วเริ่มต้นตั้งแต่ถ่ายคลิปมาเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปตัดต่อ แต่ด้วยโปรแกรมที่อยู่ในมือถือนะคะ ซึ่งมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ หลายโปรแกรม แล้วครูโอก็ได้แนะนำมาหนึ่งโปรแกรมที่เราเราน่าจะคุ้นเคยกันนั่นก็คือ KineMaster ค่ะ ซึ่งโปรแกรมนี้ก็ถือว่าใช้ง่ายค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันครบครันมากนะคะสำหรับโปรแกรม KineMaster นี้นะคะ ใช้ง่ายค่ะ ซึ่งมีทั้งเวอร์ชันฟรี แล้วก็เป็นเวอร์ชันที่เราต้องเอ่อมีค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นรายเดือนหรือรายปี แต่ก็มีฟังก์ชันครบครันค่ะ ที่เราสามารถนำมาใช้ในการตัดต่อวิดีโอได้นะคะสำหรับที่ครูโอแนะนำมานะคะ ก็มีอีกอีกเหมือนกันค่ะ หลายโปรแกรมไม่ว่าจะเป็น InShot นะคะ หรือว่า Viva ก็ได้ค่ะ ซึ่งสามารถที่จะมาใช้งานได้ง่ายๆนะคะ ในมือถือนี่แหละค่ะ นี่นะคะก็คือหัวข้อที่คุณครูโอได้มาสอนให้ ซึ่งมีรายละเอียดอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ในนั้น ก็ขอส่งการบ้านผู้กองเบนซ์ค่ะสำหรับ เอฟ ที สอง นะคะ อี พี สี่ ครูโอสอนค่ะ ขอบคุณค่ะ